นี่ค่ะปลามันที่มาถอนค่ะ อันนี้คือบ่ทันได้ถอนนะคะพี่น้องนี่ ส่วนหนึ่งที่บ่ทันได้ถอนออก ยังหลายเติบอยู่ค่ะ ตัวที่ถอนออกก็มีแต่หัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ โห เหลือหลายอยู่ค่ะพี่น้องโห นี่ละค่ะปลามันค่ะนี่ ยังถอนบ่ทันหมดค่ะนี่ เหลืออีกเยอะ หลายเติบค่ะ นี่ ถอนไปเรื่อยๆค่ะ มาเบิ่งนะค่ะว่าถอนมันค่ะเบิ่งหัวมันค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่อู้ พูนค่ะแบบใหญ่กับพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ค่ะอู้ ใหญ่แห้งค่ะพี่น้องค่ะใหญ่แห้งใหญ่แห้ง โอ้ย อุ้ยพี่น้องค่ะถอนมันค่ะถอนมันเบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ค่ะโอ้ย ป้าถูน นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด
ดึงแม่
ถอนมันถอนมันถอนมัน มีแต่หัวใหญ่ๆเงาใหญ่ๆ
เอาสู้ๆเร็ว
อู้ ถอนมันตากแดด เอ้ย
เอ้ยสู้ๆดึงให้ออก
อันนี้เอาไว้ก่อนลูกดึงไม่ได้ มาดึงไม่ได้ไปต่อ
เว้นไว้ เว้นเว้น
ยอดสุดยอด ดึงยากปะ เอาล็อกนี้ดูสิ สู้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  สู้สู้ นี่ โอ้ยโอ้ย ป้าตัวนี้ ดูนะคะดูนะคะพูนพูนโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด มันมันมัน เอ้ย ปาดปาดปาด อ้าวตัวนี้ ขาดขาดขาด หัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ย นี่โอ้ยแต่หัวใหญ่ๆมีแต่ใหญ่ๆมีแต่ใหญ่ๆ แต่ใหญ่ๆมีแต่ใหญ่ๆ นี่ เอา แต่ใหญ่ๆมีแต่ใหญ่ๆ ขาดตัวนี้จ้า โอ้ยยาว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 ถึงไงถึงยาว ถอนมันค่ะถอนมัน นี่ มันที่ถอนออกมาค่ะ นี่แต่หัวใหญ่ๆค่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด หัวมันค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยแหละค่ะ โอ้ แบบใหญ่ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ โอ้โห โอ้ มันกันนะ สุดยอด สุดยอด นี่แต่หัวใหญ่ๆ ค่ะ